พ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านพ่อเฮฮานะครับ FC ครับ12 งวดนะตำลาว12 งวดใน FC โอ้ ไม่เคยเจอนะครับผมใครจะแม่นขนาดนี้นะฮะ12 งวดติดนะครับผมครับวันนี้ก็มีทีมงานมารอเต็มเลยนะครับผมนี่นะฮะ เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เดินทางมาจากกาฬสินธุ์เนี่ยนะ
ครับ
มาหาพ่อเฮฮาเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
มารอเลย
โอ้
มานอนรอตั้งแต่เมื่อวาน
เอา สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปาดผมมาถึงนี่ขนลุกเลยครับพ่อ
ไปจังใดมาจังใดฮะนี่ปัดโทษ
โอ้ยมาหาคนดังเนาะ
ยูทูบเบอร์เต็มเนียนทาอยู่ตัวนี้
โอ้โห
แม่นแท้จังเด้
เออ นี่นะครับมา
ได้แต่อยู่ใกล้ๆกันนี่ตัวนี้พี่น้อง
เปิดประตูให้เพิ่นนะ เบิ่งดูพอยห้าหอบ
เออ
ฮ้อนปานใดก็บ่ได้ถอดเสื้อแดงตัวนี้
เออ
เป็นยังไงพ่อเสื้อหมานพ่อ
เสียหมัน
มายืมใส่เนี่ย
บ่นุ่งเสื้อแดง พลาดงวดหนึ่ง
เออ
ผิดแต้ม ให้58ออก 48เลยนุ่งตัวนี้เลยบ่พลาดจักเที่ยบัด
ครับ ใส่นอนด้วยป่ะพ่อ
บ่ใส่นอน เอาไว้แต่ใส่ออกซ่องอย่างเดียว
โอ้ถอดไม่ได้เลยใช่ไหมครับนี่
ถอดไม่ได้เลย
เอา
เดี๋ยว ว่าง
เอาวางของก่อนพ่อวางของก่อน
ของกันเด้อเบิ่งไพ่ของลูกพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ไพ่กับของเงินมาสั่น
ได้ยินมาว่าหลุดมาแล้วนะครับผม
เอากดไลค์
มีหลุดนะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นหางเดียวเม็ดเดียวเลยพ่อ
ครับ
เอาเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ครับผม
เป็นจังไดพ่อคือบ่กิน
ไปส่งบักฮวงไปเฮ็ดที่หยัง หลายหมองหลายที่ก็เลย บ่ทันได้กินฮอดข้าวสวย
โอ้ขายฮอดบักฮุ่งพุ่นบ่เด้อนี่
ขายฮอดบักฮวง
ปาสั่งเลยสั่งเลยไป
ฮะ
ครับ
สิเอาบักฮุ่งบัดนี้
สวนอยู่ตรงไหนพ่อ
สวนอยู่พูนหลังปั๊มน้ำมัน
บ่
เป็นจังไดคือ
มันดังแห้งแม่พ่อ
โอ้เก็บ
มันดังมันอดบ่ไหวมันบ่ทนกระแสบ่ไหวสิเลย
ผมเก็บทรงไม่อยู่เลยพ่อ
ดากฮ้อนนั่นแนว <laughs> ดากฮ้อนแนว
เออ
ต้องมาแนว
FC ถามผมว่าอย่างไรรู้ไหม เขาถ่ายกันลืมๆเจ้าคือบ่ไป
<laughs>
<laughs> ผมจะมาอยู่ โอ้ย
อันบัดนี้
เอา
เจ้าตกข่าวดินะ
รัฐบาลไทยกับเขาตำเล่าวกับเขา
ครับ
คือยินข่าวว่าฝันเหรอบ่พ่อฝันไป
เมื่อคืนนี่ก็ฝันได้นิดๆนอดๆนี่ล่ะ
ครับ อืม
ฝันจังไดพ่อ
ก็ฝันว่ามันคล้ายๆกับจะมี เลข แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ชัดเจนต้องรอฝันอีกมื้อแลง
ครับผม
ครับ
บ่ทันชัดเจนแต่ว่าที่พ่อให้วิ่งมาสองน่ะมันเลขหยังค่ะ
บ่ทันชัด ก็เลข2นั่นละเลขวิ่งเลขแล่นเนี่ยให้2ไปนอนฝันก่อน
โอ
ให้ FC เพิ่นไป้เน้นเอาเอง
ลาวหรือไทย
2 2ฝังโขง
ฟัง
สองฝั่ง
ต่ำเล่า
โขงโอ้
โขงโอ
นะค้รับ
แต่ว่าเลขไทยนี่บ่ทันได้
เลขไทยต้องรอวันที่16
ค่ะ
17ตอนเช้าพุ่น
เอาแต่ว่า
เลขออก 17เนาะ
ครับ
ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้นะผมเห็นนะ
อีหยัง
อะไรนะมันมีตัวเลขอยู่เดี๋ยวพ่อเมื่อกี้เนี่ยพ่อไปมาเนี่ย
อยู่ไส
<laughs>
ไปไสมาเห็นแวบๆว่าซั่นเออเห็นไป
<laughs> เออ
เอาสิเล่าสู่ฟัง
จับอีหยังก่อจ้า
เออครับผม
เพราะว่างวดที่ผ่านมาอันบ่
ครับ
พ่อให้สองโอ้พ่อให้หกให้หกไปตอนเช้า
ครับผม
อบไปหกให้หกไปวันที่31
ครับ
บาทนี้ตอนเช้ามาเลยไปตักบาตร เลยว่าไปตักบาตรเลยเข้าไปวัดหลวงปู่พิบูล ไปขอพรจากปู่นี่ว่าเราถึงอันงวดที่ผ่านมาก่อน
ครับผมครับ
ไปขอพรปู่พิบูลปู่พิบูลไปสั้นเสียมซี่ ตกป๊อกออกมาหกตัวเดียว
หกตัวเดียว
เพราะว่าเฮาให้วิ่งไปก้อนหนานั้นแล้วเด้หก
ครับครับ
วันได้หกอยู่แล้ว
อืม
ไปขอพรจากปู่ ได้หกออกมาคือเก่า รู้บ่วันที่สองมันออกอย่างเนี้ย
เออ
16
โอ้
ครับ
06 รัฐบาลไทย
อืม งวดนี้ไปสั่นไปพ่อ
บาทนี้เดี๋ยวให้เราก่อน
เอาใจร้อนเนี่ย
บาทนี้ ตก2 ทุ่มมา
เก็บได้แล้วพี่น้อง
2 ทุ่มครึ่งมาเพราะว่าให้เลขตัวเก่าเด้ให้ตัวเก่าดิตำเล่าเ
อืม
ค
ค่ะ
พราะว่ามันเป็นสองเทียนบ่
รับครับ
หนึ่งครั้งตำลาวโอ้หนึ่งครั้งรัฐบาลไทย
ครับผม
ในมือเดียวกัน ครั้งที่สองเล่าวในมือเดียวกันอีก พ่อก็เลย เอาเลขชุดเก่าน่ะ ไทยออกไปแล้วเนาะ ลาวก็ตัวเดิม ปรากฏว่า ไทยออกไปแล้ว16กับ06แม่นบ่
ครับผม
มาลาวตอน2 ทุ่มครึ่ง36กับ62
สองเด้งเลย
6 มาตลอดสองเด้ง
โอ้
นะครับ มันออกได้จังไดวะซั่นพอยห้าเจ้าคือแม่นพอยห้าบ่ได้แม่น
อืม
พอยห้าก็งงคือกัน
<laughs>
มันได้จังไดซั่นดอก
มา
ก็เลยเป็นตำลาวนั่น ถ้าให้มาน่ะ10ครั้ง
ครับ
10งวด ผ่าน ตำไทย2งวดผ่านเลยร่วมกันเป็น 12 งวด
อืมตามไทยตามลาว12งวด
ครับ
โอ้ติดติดเลยนะพ่อเนาะ
ครับบัดนี้เมื่อนี้
นั่น
ปล่อ
นั่น
ยให้พี่น้อง FC ไป วิ่งลวดไปที่สองแต่เมื่อเช้านี่
ครับครับ
ครับ ตอนเช้าเช้าเนาะ
ครับ
พอดีเที่ยงมามีธุระเข้าไปบ้าน เข้าไปในบ้านก็เลยไปเอ้า เขาไปขอเพิ่นแบบเก่าเนี่ยไปหยังมาสั่น
เออ
หาปูให้สองอีกกันเด้ว่าสั่น
อืม
เลยไปเสียงเสียมซี่ที่บ้าน
ครับ
สั่นกะเยา รู้ว่าได้ตัวใด
อืม
ได้สอง
สองอย่างพ่อ
สองอีก
สอง แต่ว่าบ่มาตัวเดียว
เออเออ
ได้21
21
ครับ
อืม เอา
ตอนเศร้าเศร้าให้สอง ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายมา
ก็ยังมีสองอีก
ก็เลยไปขอพรจากปู่พิบุญเลยไปเสียงเซียมซี่
ครับผม
ก็ได้สองเหมือนเดิม คันว่าง่ายๆคือได้21
21
นั่นแหละครับ สำหรับมื้อนี้ได้เท่านี้นะครับ
21
21กับวิ่งรวดไปที่2
สามารถไปรัฐบาลได้ไหมครับพ่อ21นี่หรือว่าไปตามลาวอย่างเดียว
ตอบไม่ได้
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 รอใกล้ๆ
ก็ลองเสี่ยงดูนะพ่อเนาะ
เพราะว่าตอบไม่ได้เพราะว่าพ่อนี่ ต้องให้วันต่อวัน
ต้องให้วันต่อวัน
วันต่อวัน
ครับ แต่ว่าสองนี่คือ
สองนี่เป็นยังไงเป็นยังไงก็แล้วแต่
ครับ
สองยืน
สองยืน
ไม่มีสองไม่ต้องเอาเงิน
โอ้
จบเลย
โอ้
เพราะว่าเฮาให้เพิ่นสองแล้วเด้
ครับผม
คันบ่มีสองก็คือบ่ต้องเอาละ พี่น้องก็ได้
21นี่
สองหนึ่งได้เป็นคู่
ไปไทยหรือลาว
ยังพ่อยังไม่การันตี
ยังไม่การันตี
ครับผม
ไปไทยได้
ต้องรอฝันอีกคืนนี้ก่อน
อืม
นะครับ
แต่ว่าตำลาวนี่โหแม่นครับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
10 งวดซ้อน
โอ้พ่อก็งงคือกันดิเดี๋ยวนี้
ขนาดคนฝันยังงงเลยพ่อ
งงเหมือนกันนะ
วันนั้นลุ้นน่ะยังงงเลยลุ้นล่าสุด
โอ้
36กับ 62น่ะงง
36
เออ
เลย
ยังงงอยู่
เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง
ดวงกำลังขึ้น
โอ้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 
เออ
จักบ่รู้คือกันบ่สามารถสิเว้าออกมาได้ว่า พ่อเฮฮานี่แม่นจังสั่นจังซี่พ่อเฮฮาบ่ได้เข้าใจว่าเจ้าของแม่นเด้
โอ้แต่ว่าดังทั่วประเทศเลยนะพ่อ
คิดว่าผู้เพิ่นหัวแจ้งตาทิพย์สิซอยเท่านั้น
เออ
ซอยไผติ
ครับ
ซอยพี่น้อง FC
แมนครับผม
เพราะว่าผู้บ่เคยถูกเขาเจ้าโทรมา
คือไปหาเลขไกลแท้ว่าติ มาเอาใกล้ๆ
ผู้บ่เคยถูก FC ก็บ่เคยถูก เขาเจ้าก็ เทิงลงทุนเทิงย่านว่า งวดนี้ออกแล้ว มันสิออกอีกอยู่บ่
ครับเอาเห็นว่าจะไปทำบุญอะไรนะพ่อบอก
ครับ
FC หน่อยครับผม
อันนั้นจะเป็นโรงทานวันที่
อ๋อจะทำ
21นะครับ
อย่าง21อีกเหรอ
ครับ โรงทานวัน21
โอ้ตรงกันอีกนะ อ๋อ
<laughs> จะไปทำโรงทานวัน 21 ครับ
เอาผมดูอยู่ พ่อจะไปทำโรงทานไปทำที่ไหนครับพ่อครับ
นี่วัดป่าเรานี่
21
วัดป่าสามัคคีสันติธรรม
อ๋อ FC อยากร่วมบุญอยากอะไรก็ทักหาพ่อเฮฮาได้นะครับผม
ครับแต่ว่ากะมีแล้วล่ะ
มีแล้ว
มีแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เชิญ
กองทุนก็มีเรียบร้อยแล้ว
ไปกินดีกว่า
อ๋อ
เชิญไปกินน้ำกันเลยนะครับ
ครับผม
วัดไหนค่ะ
ครับ นี่วัดป่าสามัคคีสันติธรรม
สามัคคี
ที่จริงพ่อห้าก็ทำมาทุกปีนะ
ครับ
ค่ะ
ทำมาทุกปีทุกปีแต่ปีนี้ อาจจะเป็นดวงเฮ้าประจอบเหมาะ
ครับ
พี่น้อง FC เลยสิได้รวมน้ำกัน
อืม
วันที่21
นะครับ ครับ
กี่โมงครับคุณพ่อครับ
9 โมงเป็นต้นไป
9 โมงเป็นต้นไปโรงทานนะครับผม
หลังจากทำโรงทานปล่อยโรงทานแล้วเพราะว่ามันตรงกับวันพุธพอดี
ครับ
ทำโรงทานเสร็จแจกพี่แจกน้องเรียบร้อย
ครับ
สิปล่อยอยู่หัน หรือสิมาปล่อยอยู่พี่กับบ่รู้เลี้ยงปล่อยเนาะ
ปล่อยตามลาว
อืม
ครับปล่อยตำลาว
ครับผม
แต่ว่าอันได้มาและละ 21
ถ้ามันจะสะดวกไหมหรือจะกลับมาปล่อยที่บ้าน
เชิญทุกช่องเชิญ
ครับเชิญทุก
โอ้
แอดมินทุก
ซ่องเด้อ
เอาเชิญ
ช่องด้วย
ไปกินโรงทานน้ำกัน
เชิญนะครับผม ถ้าใครว่างมานะครับ มากินโรงทานนะครับ ผมมา
เป็นจังไดพ่อละไปพ่อ 8 นาทีละไปบ้าน
ร่วมบุญกับพ่อเฮฮานะครับ โอ้ยเกินแล้วครับพ่อ
เพราะว่าลมเข้าท้องแล้วนะครับหิวแล้ว
โอ้
นะครับ
เอาย้ำอีกแน่พ่ออันที่พ่อไปมื้อนี่คือไปจับแซมซี่บ่
<laughs>
เสี่ยงเซียมซีนะครับ
โอ้ได้
เอาครับผมอันนี้ก็
ได้2 กับ1
เป็นแนวทางในตีนะ
จับคู่กันมา
หลุดมาแล้วนะครับผมอันนี้หลุดมานะฮะ คือพ่อเฮฮาก็ไปเสี่ยงเซียมซีนะครับงวดที่แล้วก็ได้6นะครับผมงวดนี้ได้ 21นะ
ครับพรุ่งนี้ ครับตำรา
FC นะก็ลองพิจารณาดูนะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมวันนี้
สองยืน
มาตามให้แล้วนะครับผมสำหรับแนวทางพ่อเฮฮานะฮะ
ได้แล้วคู่ได้คู่หนึ่งแล้วได้ 2กับ 1
ครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ชุดเต็มรอพรุ่งนี้ตอนเช้า